หนึ่งก็คือการต่อกับดักฟ้าผ่ากับตัวถังหม้อแปลงนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือเราต่อแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าแรงดันที่คร่อมหม้อแปลงเนี่ยก็จะสูงกว่านะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็ต่อกับดักฟ้าผ่าเนี่ยที่ตัวถังหม้อแปลงเลยเห็นไหมครับ มันก็จะลดค่า โวลเตจที่คร่อมหม้อแปลงให้สั้นลงนะครับทำให้กับเวลาเกิด surge เนี่ยมันก็ไหลลงดินได้รวดเร็วขึ้น อย่างนี้ก็ทำให้หม้อแปลงฉนวนไม่ชำรุดนะครับ ดูรูปซ้ายมือล่างก็ได้เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยสาย lead มันจะยาวใช่ไหมครับ ก็คือทำให้ค่า L ยาวอย่างเงี้ย voltage drop คร่อมหม้อแปลงมันเยอะ ตอนหลังการไฟฟ้าก็เปลี่ยนมาตรฐานก็เอาตัวล่อฟ้าเนี่ยครับไปเกาะที่ตัวถังหม้อแปลงเพราะอะไรก็ไปลดค่า voltage drop ตรงนี้ลงก็ทำให้ ช่วยได้เวลาเกิด surge นะครับทำให้แรงดันตกคร่อมหม้อแปลงน้อยลงนะครับ รูปขวามือเดี๋ยวจะมีบทหม้อแปลงแบบละเอียดนะครับ ทุกการติดตั้งของหม้อแปลงนี่ก็ให้ดูตัวอย่างมาตรฐานหม้อแปลงขนาด สองร้อยห้าสิบ เห็นไหมครับ การไฟฟ้าก็เอากับดักฟ้าผ่าเนี่ยไปติดที่ตัวถังหม้อแปลงเลยนะครับ จากเมื่อก่อนเราติดสูงกว่าดอกใช่ไหมครับ เราคิดว่าล่อฟ้าเนี่ยตัวล่อฟ้าเนี่ยต้องอยู่สูงที่สุดเพื่อป้องกันฟ้าผ่าต่อมาแล้วก็มาอยู่หลังดก ซึ่งปัจจุบันเราก็เอามาที่ตัวถังหม้อแปลงเหตุผลก็บอกไปแล้วครับ ต้องการลดค่า L ลงก็คือ voltage drop ในสายให้มันสั้นที่สุด ให้มันลงดินเร็วที่สุดนะครับ เวลาเกิด surge